รีวิว Yaris X-Urban สำหรับคนชอบแต่งและต่างค่ะ รถที่คนรุ่นใหม่พลาดไม่ได้ เพราะมีแค่ Yaris X-Urban เท่านั้น คลิปนี้พบกับไนท์จรินทร์นะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้าแพร่หล่อตระกูลค่ะ ที่มาพร้อมกับความสดใสสีสันสุดๆ เพราะวันนี้เรามาพร้อมกับรถ Yaris X-Urban ชุดตกแต่งสไตล์พิเศษสไตล์ Crossover ค่ะ มาพร้อมกับคอนเซปต์การออกแบบสไตล์ Modern and Cool นะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบความพิเศษเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครค่ะ Toyota Yaris X-Urban เป็นการนำพื้นฐานของรถ Yaris เกรด Sport Premium X Two Tone และ Sport X Two Tone มาตกแต่งยกสูงสไตล์ SUV ภายนอกหล่อเท่ เริ่มตั้งแต่ที่โดดเด่นเลยคือหลังคาสีดำและยังมีด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า ด้านบนสีดำเงา พร้อมชุดตกแต่งเพิ่มความโดดเด่นด้วยสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ และยังมาพร้อมชุดสเกิร์ตข้าง ตกแต่งประตู และด้านหลังทั้งหมดจะเป็นสีด้าน เน้นสไตล์ที่ลงตัวน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังออกแบบใหม่ และสัญลักษณ์ X-Urban ด้านข้างของเรานะคะ ซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อสีดำนะคะ มาพร้อมกับล้อนะคะ ที่มีสัญลักษณ์ X-Urban ขนาด 15 นิ้วนะคะ เพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วค่ะ แล้วก็มีการ set up โช้คอัพและคอยล์สปริงนะคะ ให้ตัวรถมีความสูงขึ้นถึง 30 มิลลิเมตรนะคะ เป็น SUV สไตล์ Crossover ในรถ Yaris ของเราค่ะ และยังมีชุดตกแต่งกันกระแทกด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นใช้สีดำด้านนะคะ อย่างที่บอกค่ะจะเป็นเอกลักษณ์เน้นพิเศษนะคะ ในชุดแต่งของตัว X-Urban มาดูกันเรื่องของไฟบ้างนะคะ ไฟหน้าของตัว Yaris X-Urban ของเรานะคะ จะออกแบบนะคะเป็นดีไซน์สไตล์โชว์เพียว แล้วยังมาพร้อมกับไฟแบบ LED Multi Reflector นะคะ ที่มาคู่กับไฟตัดหมอกแบบ LED นะคะพร้อมมีชุดตกแต่งโคมไฟตัดหมอกนะคะ แบบดีไซน์สปอร์ตสีดำเงานะคะ แล้วยังมีระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ LED Light Guiding ทำให้มองเห็นได้ชัดนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ จะมีชุดสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ อย่างที่บอกจะเป็นแนวสีดำด้านแล้วก็สีเมทัลลิกค่ะ ที่ทำให้เกิดความแตกต่างอย่างลงตัวสวยงามสไตล์สปอร์ตค่ะ สปอยเลอร์ค่ะ สปอยเลอร์แต่สปอยเลอร์ของเราจะเป็นสีดำเงานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวหลังคานะคะ เป็นสีดำงานทำจากโรงงานนะพร้อมกับครีบฉลามนะคะเสาอากาศแบบครีบฉลาม เน้นความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ชุดสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ จะมาพร้อมกับสีดำและสีเงินเมทัลลิกนะคะ ที่ทำให้มีความแตกต่างอย่างลงตัวในรถคันนี้ค่ะ แล้วที่พิเศษอย่างที่บอกค่ะ รถคันนี้นะคะมีขนาดสูงขึ้นนะคะ ให้เป็นสไตล์ Crossover นะคะ ด้วยช่วงล่างที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเมืองและก็นอกเมืองค่ะ พาไปได้ทุกที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยว และก็การใช้งานในชีวิตประจำวันมาก ๆ เลยค่ะ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะของตัว Yaris X-Urban นะคะ จะถูกตกแต่งด้วยสีดำและก็สีเทอราคอสตาค่ะ ก็คือจะเป็นสีแบบแดงอมน้ำตาลก่ำๆนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะสองสีทูโทนคู่กัน เบาะค่ะ เบาะก็จะเป็นแบบสีทูโทนเหมือนกันนะคะ พร้อมกับด้ายสีเทานะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัว X ค่ะ ระบบอำนวยความสะดวกในห้องโดยสารก็ครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ สามารถดูได้เลยนะคะ จากหน้าจอตรงนี้และก็ควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลยค่ะ เครื่องเสียงนะคะเป็นแบบจอสัมผัสค่ะ ขนาด 6.7 นิ้ว และยังรองรับ Apple CarPlay ด้วยค่ะ แอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ สามารถควบคุมง่าย เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ เข้าออกง่ายด้วยระบบ Push Start และ Smart Entry ค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ Yaris X-Urban นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,200 cc จับคู่กับเกียร์ Super CVTi ที่มีโหมด S นะคะ ฟังก์ชันนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ มั่นใจทุกการเร่งแซง ประหยัดน้ำมัน สนุกทุกการขับขี่ค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ การออกแบบนะคะ โครงสร้างนิรภัย GOA และระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มนะคะ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อกขณะเหยียบเบรกกระทันหันค่ะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว ระบบช่วยทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบป้องกันการลื่นไถลขณะออกตัวบนทางลาดชันค่ะ ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบเตือนความปลอดภัยก่อนการชนค่ะ ถุงลมนิรภัยถึง 7 ตำแหน่งค่ะ ตรงนี้ที่เราเห็นกันชัดๆเลยนะคะ คือกล้องค่ะเพราะรุ่นนี้นะคะมีกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ มั่นใจได้เลยเรื่องความปลอดภัย เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้จากโตโยต้าค่ะ เห็นไหมคะ นอกจากสวยแล้วยังมาพร้อมกับคุณสมบัติความปลอดภัยที่ครบครันสำหรับ Toyota Yaris X-Urban นะคะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันค่ะ
มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีเทาดำค่ะ
สำหรับราคานะคะ Sport Premium X นะคะ ราคา 728,600 บาทค่ะ และในตัว Sport X ราคา 658,600 บาทค่ะสำหรับ Sport Yaris X-Urban มีจอดที่โชว์รูมเราแล้วนะคะ สนใจสามารถสอบถามได้ที่นายจรินทร์ 062-310-1129 ค่ะ บริการทุกระดับบริการประทับใจ บริการไม่เหมือนใครต้องนายจรินทร์ค่ะ แพร่หลอดตระกูลขายโตโยต้าซื้อโตโยต้าต้องมาที่โตโยต้าแพร่หล่อตระกูล